สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติเลขที่สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phakaporn Manthawitee เลขที่สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมยุรี จำปาพันธ์ เลขที่สี่
สวัสดีครับ ผมนายโสริศรีเลิศเลขที่หก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดา เมฆหมอก เลขที่เจ็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกนก รักษาเลิศ เลขที่สิบสอง
สวัสดีค่ะ นางสาวที่เจ็ดเลขที่สาม
เอาไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายถาวรจันทา เลขที่สิบห้า
สวัสดีครับ ผมนายพีรดลเสริมเรือนลบเลขที่ยี่สิบหกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัธิตาเรือนทอง เลขที่ยี่สิบแปด
วันนี้จะมานำเสนอสามัคคีเภทคำฉันท์ ความหมาย สามัคคีเภทเป็นคำสมานระหว่างสามัคคีและเพศ ซึ่งเพศมีความหมายการแตกแยก ดังนั้น สามัคคีเภทจึงหมายถึงการแตกความสามัคคี ความเป็นมา มาจากนิทานในหนังสือจักรบุธรรม เรียบเรียงโดยพระคุณพระสุคุณคณาจารย์ ผู้แต่งชิตบุทัน อ่านแล้วเห็นเป็นเรื่องที่ดี มีคติจึงนำมาแต่งเป็นคำฉันท์ เกิดจากวิกฤตทั้งภายในและภายนอกในสมัยรัชกาลที่หก เช่น สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประกอบกับคนไทยในสมัยนั้น ได้รับการศึกษามากขึ้น ทำให้เกิดแนวความคิดเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองที่หลากหลาย
ผู้แต่ง ชิต บุตรทัต นามสกุลเดิมชวากูล เกิดเมื่อวันที่ หก กันยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า บิดาชื่อชู มารดาชื่อปิก บิดาเป็นครูสอนภาษาบาลีอยู่โรงเรียนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม มีความรู้ความชำนาญในการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะ ชิต บุตรทัตจึงได้เรียนรู้เรื่องกาพย์กลอนโคลงฉันท์จากบิดา ประวัติ ชั้นชั้นประถมโรงเรียนวัดราชบพิตรที่บิดาสอนอยู่ ชั้นมัธยมที่โรงเรียนวัดสุทัศน์เทพเทพมาลาราม ทำงานครั้งแรกในกรมตำรวจ บิดาก็ให้ลาออกเพราะเห็นว่าดื่มเหล้าและเที่ยว เป็นครูสอนหนังสือที่วัดจันทร์สุพรรณบุรี บวชเป็นสามเณรอีกครั้งที่วัดเทพคีรินทราวาส เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บวชเป็นสามเณรได้ศึกษาภาษาไทยและบาลีอังกฤษเพิ่มเติม บวชเป็นพระ กลับมารับราชการที่กระทรวงธรรมการเป็นครูสอนหนังสือแล้วลาออก
เรื่องย่อ พระเจ้าอชาตศัตรูแห่งกรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ทรงมีวัสสการพราหมณ์ผู้ฉลาดและรอบรู้ศิลปศาสตร์ เป็นที่ปรึกษา มีพระประสงค์จะขยายอาณาจักรไปยังแคว้นวัชชีของเหล่ากษัตริย์ลิจฉวี ซึ่งปกครองแคว้นโดยยึดมั่นในอปริหานิยธรรม เน้นสามัคคีธรรมเป็นหลัก การโจมตีแคว้นนี้ให้ได้นั้นจะต้องทำลายความสามัคคีนี้ให้ได้เสียก่อน วัสวัสสการพราหมณ์ปุโรหิตที่ปรึกษาจึงอาสาเป็นไส้ศึกไปยุแหย่ให้กษัตริย์ลิจฉวีแตกความสามัคคี โดยทำเป็นอุบายกราบทูลทัดทานการไปตีแคว้นวัชชี พระเจ้าอชาตศัตรูแห่งแสร้งกริ้ว รับสั่งลงโทษให้เฆี่ยนวัสสการพราหมณ์อย่างรุนแรงแล้วเนรเทศไป
เรื่องย่อ จนกษัตริย์ลิจฉวลีไว้วางพระทัย ก็ดำเนินอุบายขั้นต่อไป คือสร้างความคลางแคลงในใจหมู่พระโอรสลุกลามไปถึงพระบิดา ซึ่งต่างก็เชื่อพระโอรสทำให้ขุ่นเคืองกันไปทั่ว เวลาผ่านไปสามปีเหล่ากษัตริย์ลิจฉวลีก็แตกความสามัคคีกันหมด แม้วัสสการพราหมณ์มีกองนัดประชุมก็ไม่มีองค์ใดมาร่วมประชุม วัสสการพราหมณ์จึงสอบส่งข่าวไปยังพระเจ้าอชาตศัตรูให้ทรงยกทัพมาตีแคว้นวัชชีได้อย่างง่ายดาย
เรื่องย่อ พระเจ้าอชาตศัตรูแห่งกรุงราชคฤห์แคว้นมัก ทรงมีวัสสการพราหมณ์ผู้ฉลาดและรอบรู้ศิลปศาสตร์ เป็นที่ปรึกษามีพระประสงค์จะขยายอาณาจักรไปแคว้นวัชชีของเหล่ากษัตริย์ลิจฉวี ซึ่งปกครองแคว้นโดยยึดมั่นในอปริหายธรรม เน้นสามัคคีเป็นหลัก
วิเคราะห์เรื่องสามัคคีคำฉันท์นะครับ สามารถออก สามารถแบ่งได้ออกเป็นสามส่วนก็คือ คุณค่าด้านเนื้อหา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ แล้วก็คุณค่าด้านสังคมนะครับ
กษัตริย์ลิจฉวี กษัตริย์ที่ยึดหลักอปริหานิยธรรม ขาดวิจารณญาณ มีทิฐิมากเกินไป สอง องค์ประกอบของเรื่อง โครงเรื่อง วางโครงเรื่องดีโดยจัดลำดับเนื้อหาตามธรรมเนียมการแต่งคือ เริ่มด้วยบทไหว้พระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บิดามารดา ครูอาจารย์ และพระมหากษัตริย์ บอกจุดประสงค์การแต่งและกล่าวถึงกษัตริย์ต้องการปราบแคว้นใกล้เคียง แต่กษัตริย์ผู้ครองแคว้นนั้นยึดมั่นในธรรมอปริหานิยธรรม ทำให้กษัตริย์ในแคว้นมีความสามัคคีดีมากยากจะทำลาย จึงใช้อุบายส่งพราหมณ์ปุโรหิตของตนเข้าไปเป็นไส้ศึก หาวิธีทำลายความสามัคคีของกษัตริย์แคว้นนั้น โดยสร้างความเข้าใจผิดกับโอรสจนขัดเคืองกัน ผ่านไปสามปี พราหมณ์ปุโรหิตส่งข่าวทำลายความสามัคคีได้แล้ว จึงให้กษัตริย์แคว้นตนยกทัพมาตีสำเร็จ
ไม่ไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเตยเมื่อกี้ที่ องค์ประกอบของเรื่องฉากและบรรยากาศ ฉากและบรรยากาศเหมาะสมกับเรื่องในแต่ละตอน พรรณนาเห็นภาพ บรรยายการจัดกระบวนทัพตามฤกษ์ยาม เมื่อถึงเวลาก็ตีกลองออกฤกษ์และเตรียมทัพ กลวิธีการแต่ง การสรรคำมาใช้ให้เหมาะสม ดำเนินเรื่องน่าติดตาม ใช้ศิลปะการใช้คำโวหารทำให้เกิดอารมณ์ร่วมและรู้สึกคล้อยตาม
คุณค่าด้านวรรณศิลป์ หนึ่ง การสรรหา การสรรคำ การเลือกใช้คำได้ถูกต้องตามความหมายที่ต้องการ เช่น เลือกใช้คำประณีตเมื่อกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเลือกใช้คำศัพท์เหมาะกับเนื้อเรื่องและฐานของตัวละคร การเลือกใช้คำโดยนึกถึงเสียง เช่น เสียงหนัก เบา เสียงสัมผัสใน สัมผัสนอก การละเล่นคำ
คุณค่าด้านสังคม หนึ่ง สะท้อน สะท้อนวัฒนธรรมในสังคม สอง สะท้อนแนวความคิดของคนในสังคม
อ๋อ เข้าใหม่
ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง หนึ่ง ชี้ให้เห็นโทษของการแตกความสัญญาเอาชนะศัตรูโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ สาม รู้จักใช้บุคคลให้เหมาะสมกับงาน สี่ สงครามนำมาซึ่งความสูญเสีย ห้า การยึดมั่นในอคติส่วนตนย่อมก่อให้เกิดความหายนะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ